เจดีย์ทรงระฆังขนาดใหญ่ที่เก่าแก่ที่สุด และเป็นองค์แรกในอุษาคเนย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งกำลังถูกนำเสนอเข้าสู่กระบวนการพิจารณาขึ้นทะเบียนเป็นแหล่งมรดกโลก ซึ่งนับเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมแหล่งที่ 6 ของไทย และแห่งแรกของภาคใต้ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับว่าที่มรดกโลกแห่งนี้กันครับ ว่าสำคัญและทรงคุณค่าต่อการเป็นมรดกโลกอย่างไร วัดมหาธาตุวรมหาวิหาร จังหวัดนครศรีธรรมราช วัดแห่งนี้ตั้งอยู่บนสันทรายโบราณ เรียกว่า หาดทรายแก้ว ที่มีลักษณะเป็นสันทรายที่ทอดตัวจากทิศเหนือมาทิศใต้ เป็นที่ดอนน้ำท่วมไม่ถึง และเป็นแกนของภูมิทัศน์ชายฝั่งทะเล พื้นที่แห่งนี้จึงได้รับเลือกให้เป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อในท้องถิ่นกับความเชื่อในศาสนาดั้งเดิม เป็นที่ตั้งของเมืองพระเวียง เป็นเมืองสมัยอาณาจักรตามพรลิง ที่โยกย้ายมาจากชุมชนท่าเรือ มีผังเมืองเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ล้อมรอบด้วยคูน้ำและกำแพงเมืองที่ทำจากดิน อาณาจักรตามพรลิง เป็นส่วนหนึ่งของดินแดนที่มีชื่อว่าสุวรรณภูมิ ตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 6 เป็นต้นมา เริ่มแรกนั้นเป็นเพียงสถานีการค้าเล็กๆ และมีการพัฒนาขึ้นตามลำดับ จนเป็นรัฐขึ้นในพุทธศตวรรษที่ 10 ชาวเมืองนับถือศาสนาฮินดู ต่อมาเมื่ออยู่ในอำนาจของศรีวิชัย จึงหันมานับถือพุทธศาสนามหายาน และเมื่อศรีวิชัยเสื่อมอำนาจลง จึงรับพุทธศาสนาหินยานแบบลังกาวงศ์เข้ามาแทนที่ การก่อสร้างพระธาตุแห่งนี้ตามตำนานเล่าย้อนอดีตไปไกลมาก ประมาณปีพ.ศ. 854 หรือประมาณ 1,500 ปีก่อน กล่าวถึงเจ้าชายทนทกุมาร และเจ้าหญิงเหมชลา จากเมืองทนทบุรี สันนิษฐานกันว่าอยู่ในอินเดียใต้ ได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุหลบหนีการแย่งชิง โดยได้นำเอาพระทันตธาตุลงเรือสำเภาลอยมาอับปางลงในเขตฝั่งของคาบสมุทรที่อยู่ภายใต้อำนาจของเจ้าเมืองนครศรีธรรมราช และได้ฝังพระทันตธาตุไว้ที่หาดทรายแก้ว กระทั่งต่อมาได้มีการสร้างเจดีย์พระมหาธาตุระยะแรกขึ้นในช่วงเวลานี้ เจดีย์มหาธาตุองค์เดิมน่าจะเป็นศิลปะแบบศรีวิชัย และมีการตั้งเมืองอยู่บนสันทรายที่อยู่ด้านเหนือ เป็นเมืองที่มีคูน้ำคันดิน เรียกว่าเมืองพระเวียง ต่อมาในปีพ.ศ. 1719 พระเจ้าศรีธรรมโศกราช ได้ทรงสถาปนาเมืองหลวงณหาดทรายแก้วแห่งนี้ และได้สร้างพระบรมธาตุเจดีย์เพื่อประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ ในระยะต่อมาหาดทรายแก้วแห่งนี้ได้มีชื่อว่า นครศรีธรรมราช จากเดิมที่เป็นมหาสถูปอยู่นอกตัวเมืองในสมัยเมืองพระเวียง ได้เปลี่ยนย้ายสู่การเป็นวัดมหาธาตุตั้งอยู่ตรงบริเวณกึ่งกลางเมืองนครศรีธรรมราช ต่อมาในสมัยพระเจ้าจันทรภานุ กษัตริย์พระองค์ที่สองได้นิมนต์พระภิกษุจากลังกามาตั้งคณะสงฆ์และบูรณะพระบรมธาตุเจดีย์ให้เป็นไปตามแบบสถาปัตยกรรมทรงลังกา อันเป็นแบบที่ปรากฏอยู่ในปัจจุบัน เจดีย์พระมหาธาตุเมืองนคร มีความสูง 55.7 เมตร องค์ระฆังสูง 9.80 เมตร มีปล้องไฉน52 ปล้อง ปลียอดหุ้มด้วยทองคำเหลืองอร่าม สูงกว่า 10 เมตร แผ่ทองเป็นแผ่นหนาเท่าใบลานหุ้มไว้ น้ำหนักทองชั่งรวมกันหนักถึง 9,341 บาท มีองค์เจดีย์ล้อมรอบอีก 158 องค์ และความมหัศจรรย์ของพระธาตุเจดีย์องค์นี้ ในยามที่แสงแดดตกต้ององค์พระธาตุเหลื่อมเงากับทาบทอไม่ถึงพื้นดิน จนเสมือนพระธาตุแห่งนี้ไม่มีเงา จึงได้รับขนานนามว่า พระธาตุไร้เงา รูปแบบเจดีย์ทรงระฆังนี้ยังเป็นแบบอย่างของสถูปเจดีย์ทั่วประเทศในปัจจุบัน เช่นที่วัดช้างล้อมสุโขทัย วัดสวนดอกจังหวัดเชียงใหม่ วัดช้างรอบกำแพงเพชร และก็วัดพระศรีสรรเพชญที่จังหวัดอยุธยา นครศรีธรรมราชนับเป็นอาณาบริเวณแรกๆของพื้นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่รับเอาวัฒนธรรมพระพุทธศาสนาแบบลังกาเข้ามา ดังนั้น รูปแบบจึงมีความใกล้เคียงกับสถูปเจดีย์ในศิลปะลังกาในพุทธศตวรรษที่ 18 ทั้งนี้รวมไปถึงร่องรอยความเป็นมหาสถูปนอกเมือง และเป็นศูนย์กลางพื้นที่กลุ่มพุทธสถานแวดล้อมต่างๆ ซึ่งเป็นไปตามระบบคิดในพระพุทธศาสนาของคณะมหาวิหารแห่งศรีลังกา จากข้อมูลด้านศิลปกรรมขององค์พระบรมธาตุเจดีย์นครศรีธรรมราช พบว่ามีความเกี่ยวพันกับศิลปะลังกาถึงขั้นที่เรียกว่าถ่ายแบบกันออกมาเลยทีเดียว มีการสร้างให้เกิดเป็นลักษณะแบบเป็นลังกาให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ บ่งชี้ถึงความเข้มข้นของพุทธศาสนาเถรวาทแบบลังกา ซึ่งเข้ามามีบทบาทในบ้านเมืองต่างๆ ในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นอย่างมาก ในช่วงราวพุทธศตวรรษที่ 18 เป็นต้นมา นับเป็นการเผยแผ่พระพุทธศาสนาเถรวาทแบบลังกาวงศ์จากภูมิภาคเอเชียใต้ สู่ดินแดนศรีวิชัย ตามพรลิง และดินแดนคาบสมุทรมาลายู ซึ่งนับถือพุทธศาสนามหายานอยู่แต่เดิม จนกลายเป็นศาสนาประจำรัฐตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 18 ประดิษฐานอย่างมั่นคงบนคาบสมุทรไทย ทำให้พระบรมธาตุเจดีย์นครศรีธรรมราช ถูกถ่ายแบบหรือจำลองไปสร้างยังพื้นที่ต่างๆจำนวนมาก แม้ขนาดและรูปแบบอาจจะไม่เหมือนต้นแบบทุกประการ แต่ลักษณะเด่นที่เป็นองค์ประกอบหลักต้องมีเสมอ คือฐานประทักษิณสูง มีช้างล้อม เป็นทรงกลมเน้นองค์ระฆังที่มีขนาดสูงใหญ่ ซึ่งเป็นรูปแบบเจดีย์ทรงระฆังโอคว่ำก็ชัดเจนว่าเป็นแบบอย่างลังกา ทำให้วัดแห่งนี้เป็นตัวอย่างเพียงแห่งเดียวที่ได้รับการสร้างสรรค์ขึ้นตามแบบพุทธศาสนาเถรวาทดั้งเดิมที่ยังคงเหลือในคาบสมุทรมลายู ซึ่งแสดงถึงทางวัฒนธรรมที่สำคัญของโลก หลังจากติดโผในรายนามสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ที่มีแนวโน้มจะได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมมานานหลายปี ปีนี้ก็มีการดำเนินการอีกครั้ง ดังที่มีข่าวการนำเสนอวัดมหาธาตุนครศรีธรรมราช ขอขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกกับที่ประชุมองค์การยูเนสโกไปเมื่อวันที่ 21 มกราคม พุทธศักราช 2568 ที่ผ่านมา ต่อมาในวันที่ 28 มกราคม ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีจึงมีมติเห็นชอบ เอกสารนำเสนอขอประกาศขึ้นทะเบียนมรดก ฉบับสมบูรณ์ของแหล่งวัดมหาธาตุไปยังศูนย์มรดกโลกณกรุงปารีส เพื่อขอนำเสนอเข้าสู่กระบวนการพิจารณาขึ้นทะเบียนเป็นแหล่งมรดกโลกแห่งใหม่ โดยแหล่งวัดมหาธาตุมีคุณสมบัติสอดคล้องกับเกณฑ์ของมรดกโลกที่เลือกนำเสนอจำนวน 2 ข้อดังนี้ หลักเกณฑ์ข้อที่ 2 วัดมหาธาตุแสดงให้เห็นถึงความหลากหลายทางศาสนา ความต่อเนื่องทางจิตวิญญาณ และองค์ประกอบสำคัญที่สะท้อนถึงอิทธิพลทางศาสนา และรูปแบบศิลปะจากศาสนาฮินดู พุทธศาสนามหายาน และพุทธศาสนาเถรวาท ที่ได้รับการถ่ายทอดทั่วทั้งตอนใต้ และเอเชียภาคพื้นสมุทรมาเป็นเวลายาวนานกว่า 1,500 ปี มีรูปแบบสถาปัตยกรรมที่หลากหลาย และทรงคุณค่า ซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากแหล่งที่สำคัญในภูมิภาคนี้ เช่น ศิลปะปาละจากนาลันทา ศิลปะชวาภาคกลาง ศิลปะศรีลังกา และศิลปะมอญจากเมียนมาทางตอนใต้ จึงเป็นตัวอย่างของการแลกเปลี่ยนทางศาสนา และสถาปัตยกรรมในมวลมนุษย์อย่างชัดเจน โดยรูปแบบสถาปัตยกรรม การปฏิบัติทางพุทธศาสนา และประเพณีที่ยังคงดำรงอยู่ของอารามแห่งนี้ ยังมีอิทธิพลอย่างมากต่อสถานที่ต่างๆในประเทศไทย มาเลเซีย และประเทศอื่นๆอีกด้วย หลักเกณฑ์อีกข้อคือข้อ 6 วัดมหาธาตุเป็นศูนย์กลางทางศาสนาของเมืองที่สำคัญ และเป็นศูนย์กลางของประเพณีที่ยังดำรงอยู่โดยระบบความเชื่อที่หลากหลาย ซึ่งได้ผสมผสานระหว่างความเชื่อพื้นเมืองดั้งเดิม กับความเชื่อในศาสนาฮินดู และพุทธศาสนาในกาลต่อมา ดังจะเห็นได้จากการบูชา การทำบุญ และประเพณีประจำปี ลักษณะอันเป็นเอกลักษณ์ของประเพณีที่ยังสืบทอดอยู่ในอารามแห่งนี้ เช่น พิธีแห่ผ้าขึ้นธาตุ การแสดงโนรา การบูชาบรรพบุรุษ พิธีพราหมณ์ งานศิลปะเฉพาะถิ่น และประเพณีท้องถิ่นต่างๆ ที่ต่างสะท้อนถึงความสัมพันธ์ระหว่างสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้กับชุมชนรายรอบอย่างชัดเจน อีกทั้งยังเป็นแนวทางให้กับอารามและชุมชนอื่นๆ บนคาบสมุทรภาคใต้ของไทย และภูมิภาคอื่นๆ ได้ปฏิบัติตามอีกด้วย วัดมหาธาตุวรมหาวิหาร ยังเป็นศูนย์กลางแห่งจิตวิญญาณของประชาชนในภาคใต้อย่างต่อเนื่องหลายศตวรรษ จากจารึกและเครื่องพุทธบูชาที่มีจำนวนมากทำให้เห็นว่าวัดแห่งนี้ได้รับการศรัทธาและใส่ใจจากผู้คนทุกชนชั้นในสังคม เห็นได้จากประเพณีที่ยังคงมีความเคลื่อนไหวอยู่บริเวณรายรอบพระบรมธาตุเจดีย์และถือเป็นพระบรมธาตุเจดีย์ที่มีชีวิตยาวนานที่สุดในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คุณค่าที่เป็นสากลที่เกิดจากความศรัทธาที่จะอยู่คู่แผ่นดินและชาวโลกไปอีกนานแสนนาน มาร่วมลุ้นกันนะครับ ว่าวัดมหาธาตุแห่งนี้จะได้รับมรดกโลกเมื่อไหร่ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ถ้ามีข้อมูลใดที่ผิดพลาดไป ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ส่วนท่านใดที่มีข้อมูลที่เป็นประโยชน์ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ